สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน วันนี้วันที่ 14 ธันวาคม 2565 นะคะ ก็มาพบปะเจอกันกับ สาวดำพารวยนะคะ เย็นจิตพรทีวีค่ะ ต้องขอเรียนให้ FC แฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีหรือของสาวดำพารวยของดำมหาเสน่ห์ Channel ได้ทราบนะคะว่า เย็นจิตพรทีวีนั้นไม่สบายนะคะ แล้วก็ได้ไปให้น้ำเกลือแล้วก็ไปฉีดยาเนี่ย ก็จะถือว่าจะทำให้ตัวบวมนะคะ บวมทั้งตัวเลยทั้งหน้าบวมตัวบวมนะคะ เลยไม่สามารถที่จะให้ FC ได้เห็น หน้าตาตั้งแต่เมื่อวานนี้ตั้งแต่วันที่ 13 แล้วก็วันนี้วันที่ 14 นะคะ ก็ สาเหตุก็ที่ว่าไอ้ที่ว่าเครื่องปั่นผ้าก็ปั่นมือนั่นแหละค่ะ ก็อาจจะเป็นจากพิษอันนั้นที่เป็นไข้ แล้วก็มาอากาศก็บางวันก็ร้อนร้อนบางวันก็หนาว แล้วก็ไปให้น้ำเกลือไปฉีดยาไปฉีดโปรตีนไปหาหมอ3 ครั้งนะคะ ปรากฏว่าตัวบวมค่ะ บวมเยอะมากเลยค่ะบวมทั้งหน้าบวมทั้งตัวเลย นะคะไม่สามารถให้ FC ได้เห็นหน้าตาได้นะคะ เพราะว่าบวมเป่งเลยนะคะ ต้องกราบขออภัยแฟนคลับกราบขออภัย FC แต่วันนี้ก็ได้นำแนวทางของคุณยายนางนะคะ มาให้ FC ได้ ดูกันได้ตัดสินใจเลือก นะคะ เลือกซื้อลอตเตอรี่นะคะ ซึ่งเป็นสลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยนะคะ ช่องเย็นจิตพอทีวีช่องสาวดำพารวยดำมหาเสน่ห์ Channel นะคะ ไม่ สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เป็นเพียงแนวทางที่ให้ท่านหาซื้อลอตเตอรี่เพื่อจะเป็นโชคใหญ่นะคะ ที่เราอาจจะได้เป็นเศรษฐีของประเทศไทยก็ได้นะคะ สาวดำก็ไม่อยากให้ท่านได้พลาด นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นรูปร่างหน้าตาก็ไม่เป็นไรแต่เสียงยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เสียงยังไม่เปลี่ยนแปลงแต่รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนเยอะมากค่ะก็เลยไม่สามารถจะให้ท่านได้ดูหน้าดูตาได้นะคะ อันนี้เป็นของแนวทางของคุณยายนางที่ให้มาใบแรกต้องอธิบายให้เข้าใจนะคะ เพราะว่าเย็นจิตพรทีวีนั้นเป็นคนที่ชอบอธิบายให้ละเอียดท่านจะได้เข้าใจนะคะ ในนี้เป็นใบแรกที่ท่านให้มาวิ่งบน5รอง9 2ตัวให้มาที่30 53 59 57นะคะ ส่วนล่างให้วิ่งบนรอง4 2ตัวให้มา02 04 03 08นะคะ ค่ะของคุณยายนางนะคะ เราก็ อธิบายท่านเข้าใจแล้วเนาะทีนี้เราก็มาดูใบที่2ของคุณยายนางนะคะ เนี่ยค่ะ ใบที่2นะคะ ท่านพิจารณาดูนะคะ ว่ามันมีตัวไหนที่เหมือนกันนะคะ ใบที่2ค่ะ ใบที่2ก็ยังให้เด่นบน5เหมือนเดิมนะคะแต่ให้50 53 57 59 53 57 59นี่ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะคะ ยังเป็นตัวเดิมอยู่แต่มีเพิ่มมาเป็น50นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น53 59 57อันนี้ก็เป็น53 59 57อยู่เหมือนเดิมนะคะเพิ่มมาเป็น50นะคะมีเพิ่ม50มาตัวหนึ่งนะใบที่2นะ อันนี้ใบที่2อันนี้02ก็ยังตัวเดิมอยู่นะคะ แต่ทีนี้04 08 03นี่ใบที่2ไม่มีนะคะจะเป็น24 25 29นะคะ เนี่ยค่ะ ก็สรุปแล้วมันก็เลยเป็น02 20ในตัวเดิมนะคะยังมีเหมือนเดิม อันนี้04 08 03ไม่มีแล้วใบที่2นี่จะมีเป็น24 25 29นะคะ ทีนี้ค่ะทีนี้เราก็มาดูใบที่3ใบที่3ของคุณยายนางที่โทรด่วน ด่วนจีมาเลยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้เลขคุณยายนางเปลี่ยนนะคะเลขเปลี่ยน คุณยายนางก็ได้โทรมาแล้วก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนี่ใบนี้เป็นใบที่3นะคะ ปกติคุณยายนางก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะให้ตัวไหนตัวนั้นเลยแต่ว่างวดนี้มีเพิ่มเติมนะคะมีเพิ่มเติมไม่ได้เปลี่ยนแต่คือเอาจะคิดว่าเปลี่ยนก็ได้หรือเพิ่มเติมนะคะเนี่ยค่ะของคุณยายนางให้มาเมื่อวานนี้คือเป็นใบสุดท้ายไม่มีเปลี่ยนอีกแล้วนะคะคุณยายนางบอกอย่างนั้นนะคะ คุณยายนางนะคะคุณยายนาง1,000,000%นะคะ ลืมเขียนให้ท่านตรงนี้นะเอา นะ คุณยายนาง1,000,000%เนาะ คุณยายนาง1,000,000%นี่ใบที่3นะคะ ใบที่3ให้มา3ตัวบนค่ะใบนี้มี3ตัวนะคะ735 738นะคะ735 738ค่ะ735 738นะคะ2ตัวบนก็จะมี35 38 75นะคะ สาวดำว่าเราดูแบบนี้ดีกว่านะว่า อันนี้ก็ยังมี35แต่อันนี้ไม่มี38นะคะ ใบที่3นี่มี35 38 75ก็เท่ากับว่า35กับ75ยังมีเหมือนเดิมนะคะนี่นะคะ53 53กับ75มีเหมือนเดิม แต่ไม่มี59นะคะก็ เดี๋ยวเย็นจิตจะสรุปให้ว่า3ใบนี้มีตัวไหนบ้างนะคะไอ้ที่มันตรงกันเราก็ไม่ได้จดเพิ่มเนาะ เนี่ยค่ะ35 38 75นะคะใบที่3ส่วนล่างนะคะส่วนล่างอันนี้เป็นใบที่ล่างก็จะมี04ตอนนี้มี04อันนี้24เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมี49แล้ว มี64แล้วโอ้ งวดนี้มีหลายตัวนะเนี่ยนะคะอันนี้ใบแรก ของคุณยายนางมีใบแรก นะคะทีนี้ก็กลายเป็น3ใบนะคะ เดี๋ยวท่านจะเพิ่งงงนะเดี๋ยวเย็นจิตพอทีวีจะเอาไปเขียนรวมเป็นใบเดียวกันไอ้ตัวไหนที่มันตรงกันแล้วก็ไม่เอาเอาแต่ใบที่มัน นั่นเนาะมันจะได้รู้ว่ามีกี่ตัวกันแน่นะคะในงวดนี้ว่ากันเถอะเนาะ อันนี้ ค่ะเดี๋ยวเย็นจิตพอทีวีสรุปให้เลยนะคะว่ามี ไปสรุปไว้เป็นใบเดียวกันดีกว่าเพราะท่านให้มา3ใบนี่ FC อาจจะงงได้นะคะ เนี่ยค่ะสาวดำก็ได้ ไอ้คัดออกมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะของคุณยายนางค่ะ สรุปเบ็ดเสร็จนะคะสรุปเบ็ดเสร็จสรุปเลยนะคะสรุปทั้งหมดทั้งมวลของคุณยายนางงวดนี้มีตามนี้นะคะ เนี่ยค่ะสาวดำได้เขียนแล้วนะคะนี่มีอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะของคุณยายนางนะคะ ต้องอธิบายให้เข้าใจเนาะเพราะว่ามันขนาดสาวดำก็ยังงงนะเพราะว่ามันมีมาตั้ง3ใบ มีเปลี่ยนมาเรื่อยก็เลยทีนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะเพราะว่า คุณยายนางได้ให้มานะคะงวดประจำวันที่16ธันวาคม2565คุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเลขสรุปนะคะ อันนี้สรุปเฉพาะของคุณยายนางนะคะ3ตัวบนมี735 738ค่ะมี2หางเท่านั้นนะคะ ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะสาวดำแกจดมาให้แล้วนี่นะคะบนนะคะนี่นะคะบนค่ะ บนก็จะมี35 38 75 50 59 30นี่นะคะ นี่บนนะคะล่าง นะคะก็จะมี24 64 20 03 08 25 94และ04นะคะ เนี่ยคัดออกมาจาก3ใบนี้แล้วนะคะที่มันซ้ำกัน เราก็ไม่เอานะคะเนี่ยค่ะอย่างนี้นะคะเข้าใจตามนี้เนาะ เนี่ยค่ะคือสรุปแล้วเบ็ดเสร็จ3ใบนี่ก็จะมีทั้งหมดทั้งมวลก็มีเหลืออยู่แค่นี้นะคะนี่ มันจะมีซ้ำกันทั้ง3ใบนะคะที่ท่านให้มานะคะของคุณยายนางค่ะ ค่ะนี่ก็มีเท่ามีอย่างนี้แต่ว่ารู้สึกว่าจะเลขจะเยอะกว่าทุกงวดที่เคยให้มานะคะ ปกติก็จะมี5บน5ล่าง5หรือ6บน6ล่าง6นะคะแต่งวดนี้1 2 3 4 5 6บนนี่มี6นะคะแต่ว่าล่างนี่มี8ตัวเลยทีเดียวนะคะอ้าว ก็เอาไปเสี่ยงกันดูนะคะ แล้วก็ตามติดมาด้วยเลขคุณตาทองสุขค่ะ ของคุณตาทองสุขมีใบเดียวนะคะ ใบเดียวตัวเดียวค่ะใบเดียว ชุดเดียวนะคะไม่มีให้ 2-3 ครั้งนะคะ แต่ทีนี้ท่าน อันนี้โค้งสุดท้ายของคุณยายนางค่ะ นี่นะคะทีนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วอันนั้นเป็นเลข รวมทั้ง3ใบอันนี้เป็นเลขโค้งสุดท้ายเลยค่ะ โค้งสุดท้ายเลยนะคะโค้งสุดท้ายนี่เหลือแค่นี้นะคะ คุณยายนางบอกให้ เอาเท่านี้นะคะเลขคุณยายนาง 1,000,000% โค้งสุดท้ายค่ะ735 835เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เน้นที่35 38 75ค่ะ ล่าง04 24 64 94เท่านี้นะคะ นี่ นะคะหรือว่าใครจะไปเอาทั้งหมดทั้งมวลที่เอาใบนี้ก็ซื้อใบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะแต่นี่คุณยายนางโทรมาบอกตอนหลังว่าให้เอาแค่นี้นะคะเอาแค่นี้ค่ะชัดเจนแล้วเนาะ เอาแค่นี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็มาเลขคุณตาทองสุขค่ะ คุณตาทองสุขนะคะ ก็ตามนี้นะคะท่านผู้ชมคุณตาทองสุขค่ะท่านให้มานี่เป็นเลขเด่นของท่านนะคะ7038แล้วท่านเขียน16ไว้ข้างล่างนี่สาวดำก็เขียนตามที่ท่านให้มาน่ะนะคะ อันนี้เป็นเลขพิเศษนะคะ3576นะคะเลขพิเศษนะคะ อันนี้ท่านก็ให้ มาว่า เลขบนนะคะ เลขบน คุณตาทองสุขนะคะท่าน ให้มา ต้องดูว่าท่าน มีจุด ตัวไหนจุดหลาย จุดนะคะคือว่าเลขจุดที่ท่านจุดได้เยอะนะหมายถึงตัวนั้น ของคุณตาทองสุขนะคะ ที่ท่านจุดให้นะคะ ที่ท่านจุดให้ว่า อันไหนจุดเยอะๆก็ท่านนี้ฟันธงตัวนั้นนะคะ ก็จะมี89นะคะที่ท่านให้จุด นะคะ86นะคะ16นะคะที่ท่านให้จุดเยอะๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะท่านที่ให้ท่านให้จุดเยอะๆก็หมายถึงว่าตัวที่ท่านมั่นใจนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีจุด นี่อันเดียวค่ะ แล้วก็ในกรอบ ตัวนี้นะคะ หมายถึงเลข นี่เป็นเลข9หรือเปล่านะคะ นะคะที่ท่าน ให้มาแบบนี้เนาะ ก็เข้าใจตามนี้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยค่ะ ค่ะนี่เลขของคุณตาทองสุขนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีนะคะตามที่คุณตาท่านได้จุดไว้ให้นะคะตามนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะขอให้ทุกคนร่ำรวยถูกหวยงวดนี้ทั่วหน้าทั่วตากันด้วยนะคะขอให้โชคดีทุกคนจ้า